อุเทตยัญจักขุมาเอกราชาหริสวันโนปทเวปภาโสตังตังนะมัสสามิหริสวันนังปทเวปภาสังตยาชคุตตาวิหเรมุทิวสังเยพรหมนาเวทคุสัพพธัมเมเตเมนะโมเตจะมังปารยันตุนะมัตถุพุทธานังนะมัตถุโพธิยานะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยาอิมังโสปริตตังกัตตวาโมโรจรติเอสนาอเปตยัญจักขุมาเอกราชาหริสวันโนปทเวปภาโสตังตังนะมัสสามิหริสวันนังปทเวปภาสังตยาชคุตตาวิหเรมุรติงเยพรหมนาเวทคุสัพพธัมเมเตเมนะโมเตจะมังปารยันตุนะมัตถุพุทธานังนะมัตถุโพธิยานะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยาอิมังโสปริตตังกัตตวาโมโรวาสมกาปยิติ